สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก็อยากจะรีวิวหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับ ก็ถือว่าผมอ่านไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็อ่านให้แฟนรายการที่อยู่ทั่วประเทศและทั่วโลกด้วยนะครับ ขอบคุณข่าวสดมากๆครับ ด้านบนไล่ลงมาเลยนะครับ ศาลยกฟ้องมังกรฟ้าไม่ปิดเว็บหวยนะครับ โอ้โห ข่าวนี้แบบเรียกว่าเฮมากๆเลยนะครับ เพราะว่า โอ้โห ตอนไปจับนี่จับใหญ่เลยนะครับ ทั้งคุณแรมโบ้ ทั้งบิ๊กโจ๊ก <laughs> พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ศาลยกฟ้องเลยครับ อื้อหือ แล้วเมื่อเช้าก็ปลัดแรมโบ้ ท่านมณฑลชาติสุวรรณก็บอกว่า รัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบ ประชาชนคนไทยก็มีอิสระในการทำอาชีพนะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ในหลวงไปไหนล่ะ เดี๋ยวนะครับ ในหลวงรอสิบพระราชินีองค์พาเสด็จไปพระราชพิธีพืชมงคลนะครับ วัดพระแก้ว แล้วก็พาดหัวข่าวใหญ่อันดับหนึ่งนะฮะ พระบิดาเปิดไร่แจงยันล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ฟื้นสำนักฤาษี นี่ฮะ พระบิดา ตำรวจบุกตรวจสอบนายทวีนาลาฤาษีพระบิดาเจ้าสำนักลัทธิประหลาดโพพักอาศัยอยู่ไร่ลูกศิษย์ใกล้ภูกระดึงจังหวัดเลย โดนสั่งห้ามตั้งสำนักอย่างเด็ดขาด เจ้าตัวรับปากและหากชาวบ้านไม่อยู่ก็จะย้ายไปทันทีก็จะไปทันทีนะครับ ตำรวจบุกถึงไร่ภูกระดึงห้ามตั้งลัทธิเก็บศพเจ้าตัวพร้อมไปทันที หากถูกชาวบ้านไล่ยี้ปลาร้าไม่ผ่านอย.เกาะเต่า เกาะเต่า เกาะเต่าเทียบคดีแตงโมนะฮะ เกาะเต่าเทียบแตงโมผบตรชี้ คดีจะชัดเจนในชั้นศาลตอบข้อสงสัยในสังคมได้ ยืนการไม่มีหลักฐานเท็จขอใช้กฎหมายป้องคณะทำงานยก คดีเกาะเต่าเปรียบเทียบผบตรบิ๊กปั๊ดย้ำอีก คดีแตงโมไม่มีเรื่อง เปิดยิ่งใหญ่ซีเกมวันนี้ฮานอยนะครับ เปิดซีเกมนายธนาชัยประสิทธิ์นำคณะนักกีฬาไทยเดินเข้าสู่สนามในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด อย่างเป็นทางการณกรุงฮานอยเวียดนาม ก็ไม่ไกลนะครับ ประมาณถ้าบินก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงจากเมืองไทยนะครับ จริงๆผมไม่เคยไปฮานอยนะครับ เคยไปแต่โฮจิมินห์ โฮจิมินห์หรือไซ่ง่อนในอดีตก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับบินจากสนามบินดอนเมืองไปเนี่ยนะครับ อ่ะเมื่อวานคุณอุ๊งอิ๊ง ลูกสาวนายกทักษิณลงสนามครับนางสาวแพทองธาร ชินวัตรหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยนำทีมผู้สมัครสกนั่ง รถสองแถวหาเสียง ที่ตลาดสายเนตร และหมู่บ้านเก้าแสนถนนสวนสยามเขตคันนายาวกรุงเทพ เซลฟี่กับประชาชน ผู้ค้าขายอย่างเป็นกันเองลุยแก๊ง คอลเซ็นเตอร์นะครับพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข ผบตร พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ร่วมประชุมกับผู้แทนหน่วยงานต่างๆแก้ปัญหาคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมออนไลน์ครับ เจ๊เกียวรถโดยสารยื่นขอ ขึ้นค่าตั๋วนะครับยอดขายพุ่งแห่ซื้อคาร์ซีทรับกฎหมายใหม่ รัฐมนตรีพาณิชย์ สั่งผู้จำหน่ายคาร์ซีทให้แจ้ง ราคาขายกลับมาที่กรมการค้าภายใน วิษณุชี้แปดปีตู่ยึดตาม รัฐธรรมนูญหกสิบมติกรรมาธิการหารร้อยสูตรปาร์ตี้ลิสต์ วิษณุแย้มวาระแปดปีของบิ๊กตู่นับตาม รัฐธรรมนูญปีหกสิบนะครับ อ่ะนับหกสิบแล้วยังไงอ่ะ สรุปอยู่ต่อเหรอ หรือว่าจะออกนะครับ มาดูหน้าสองนะครับหน้าสองในส่วนของบทบรรณาธิการนะครับ กรณีอับดุลลอฮ์สามี คำสั่งไต่สวนหาสาเหตุ การตายของนายอับดุลลอฮ์อี ซอมูซอ อายุสามสิบสี่ปีชาวบ้านสายบุรีจังหวัดปัตตานีถูกต้องต้องใส่คดี ความไม่สงบภาคใต้บรรทัดสุดท้าย กรณีนายอับดุลเลาะห์รัฐบาลกองทัพจะปฏิเสธไม่ต้องรับผิดชอบคงไม่ได้เพราะเหตุการณ์เริ่มต้นจากค่ายทหาร ที่อยู่ระหว่างควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ที่สำคัญต้องทบทวน เรื่องนำผู้ต้องสงสัยมาซักถามเพราะยิ่งบานปลายเป็นเงื่อนไขระหว่างชาวบ้านกับพื้นที่รัฐ นักจิตวิทยามวลชนยังครอบงำสังคมไทยเออนี้น่าสนใจนะ หลายคนถึงกับอุทานในสังคมไทยยังมีความหลงงมงายขนาดนี้หรือ เจ้าสำนักประหลาดนะครับอายุเจ็ดสิบสี่หนวดยาวลุงลังเป็นเจ้าสำนักหน้าสะอิดสะเอียนสั่งให้ลูกศิษย์กินนู่นน่ะเสมหะ อุจจาระอ่ะทีนี้ ตัดมานี่เลยนะครับ ตัดมากรณีผู้นำม็อบมวลชนขับเคลื่อนไปด้วยกันเพื่อเป้าหมายสิทธิเสรีภาพ บางกรณีมีวาระซ่อนเร้นบทบาทของผู้นำม็อบจึงต้องเหนือชั้นใช้ลีลาประดุจศาสดาครอบงำสาวก อันนี้น่าสนใจนะ โหมคำว่านักการเมืองทุจริตเป็นประเด็นง่ายปลุกให้คนไทยเห็นพ้องและเกลียดชังไปด้วย แล้วผู้นำที่ลีลาหนักแน่นดุดันฟันธงทำให้คนเชื่อง่ายหลง กันตามไปก่อนรู้ภายหลังว่าการนำมวลชนคือล้มประชาธิปไตยนั่นเอง อันนี้คือกปกปปส พูดง่ายๆนะครับ เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยกปปสพันธมิตร เสื้อเหลืองแล้วผล ไปล้มประชาธิปไตยคือทำลายอำนาจการเมืองสิทธิการเมืองที่เคยอยู่ในมือประชาชนจนมากระจ่างภายหลังว่า มวลชนถูกศาสดาม็อบครอบงำชักจูงเล่นเกมอำนาจอย่างไม่รู้ตัว เพราะหลงคารมอันหนักแน่นห้าวหาญจนเคลิ้มว่าน่าเชื่อถือ อันที่จริงทฤษฎีจิตวิทยาฝูงชนจิตวิทยามวลชนมีให้เรียนรู้กันมากมาย แต่บางม็อบบางเหตุการณ์มวลชนก็โดนนักจิตวิทยามวลชนเหนือเมฆ ชักจูงจนประสบความสำเร็จล้มอำนาจของประชาชน ไปมอบให้คนหยิบมือเดียวนอกจากในการเมืองแล้วในทางสังคมก็มีนักจิตวิทยาเหนือเมฆ ปรากฏตัวบ่อยๆมีคดีดังๆที่ผู้คนสนใจออกมาโจมตีตำรวจซึ่งตรงใจประชาชนที่ไม่ใช่ตำรวจอยู่แล้ว หยิบบางมุมประเด็นมาขยายใหญ่พูดจาเสียงดังหนักแน่นน่าเกรงขาม เท่านี้สังคมก็หลงเชื่อตามง่ายๆกลายเป็นฮีโร่แห่งความยุติธรรมโดยไม่ยาก มาดูบรรยากาศหาเสียงผู้ว่าหน่อยครับ ผู้ว่ากับนายกพัทยาเนาะเขตกรุงเทพตะวันออกจัดทัพรณรงค์เลือกตั้งผู้ว่าธนาธรช่วยหาเสียงนายกพัทยากกตส่งมอบบัตรเลือกตั้งสกห้าสิบเขตจัดเก็บในสถานที่ปลอดภัย คุณชัชชาติหาเสียงตลาดเทวราช เขตดุสิตนะครับแพทองธาร ชินวัตร นำทีม สกเพื่อไทยลงพื้นที่คันนายาวภาพนี้น่ารักนะ ภาพนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นั่งข้างบน ลูกหลานคนรุ่นหลังนั่งข้างล่างเออน่ารักดีครับภาพนี้ ศักดิ์ชัยพบสมาชิกสหกรณ์เดินรถพัทยา ปรเมศปราศัยใหญ่หน้าวัด ใหม่สำราญชุมชนเกาะล้าน สุชัชวีพบผู้บริหารพนักงานสีไทยซุปเปอร์แวร์ ยังปรับภูมิทัศน์ กรุงรับท่องเที่ยว ตัดเข้ามาที่หน้าเจ็ดเลยนะครับเป็นคอลัมน์การเมืองครับ สัญญาณการเมืองเตือนตรงชัชชาติช่วงสุดท้าย ตอนนี้ก็อยู่อันดับหนึ่งนะอยู่อันดับหนึ่ง อ่ะมาดูบรรทัดสุดท้ายตรงนี้เลยตัดเข้ามานะครับในเมื่อคะแนน นายชัชชาติสิทธิพันธ์สูงเด่นแทบไม่ต้องอธิบายว่าเหตุปัจจัยอะไรทำให้ชัชชาติสิทธิพันธ์มีความเด่น นอกจากเสน่ห์ที่เร้าใจอย่างยิ่งจากบุคลิกส่วนตัวนายชัชชาติก็ต้องยอมรับว่าพลเอกประยุทธ์มีส่วนสำคัญ ส่วนจากการรัฐประหารโค่นนายชัชชาติสิทธิพันธ์ไม่เพียงเท่านั้น หากแต่ยังมีการส่ง พลตำรวจเอก อัศวินขวัญเมืองและสกลธีพิทยกุลเข้ามาบริหาร กรุงเทพมหานครอันเป็นโจทย์ให้นายชัชชาติสิทธิพันธ์บทขยี้จำเป็นต้องคำนึงถึงการเตือน คำเตือนจากความเจนจัดของนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ เนื่องจากอยู่ในสภาพโค้งสุดท้ายจนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมบรรดาวิชามาร ยังคอยรออยู่ และเตรียมแผงฤทธิ์ด้วยเป้าหมายเดียวดึงคะแนนชัชชาติให้พันวูบลง เปิดแผนตอกลิ่มทิ่มตู่ชูป้อมอันนี้ผมอ่านในคลิปก่อนแล้วนะครับเราไปดูย้อนคลิปย้อนหลังได้นะครับ สนุกดีนะครับ เย้ยตู่ไร้แผนสู้ after shock สภาไทยจีนว่าไงสุชาติจันเจริญรองประธานสภาผู้แทนราษฎรพบปะหารือนายวังเฉิน รองประธานสหภาพสหประชาชน สภาประชาชนสาธารณรัฐประชาชนจีนผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐสภาไทยกับสภาประชาชนแห่งชาติของจีนนะครับ ดิ้นรนช่วงเปิดเทอมแค่กระปุกรูดยืมโอ้นี่น่าสงสารเรื่องค่าเทอมนะ เด็กๆเศรษฐกิจตู่เลิกกิจการเจ๊เกียวยังลำบากเลยโอ้โหนี่ขนาดเศรษฐีหมื่นล้านนะ อ่ะมาดูครับหน้าสิบรายละเอียดนี่โอ้ไปไหนว่าจะไปยุทธถึงวอชิงตันแล้วนะครับ นี่เป็นเครื่อง Airbus เอ สามสี่ศูนย์ ที่กองทัพอากาศซื้อจากการบินไทยมานะฮะถึงสหรัฐพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเดินทางถึงกรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกาเพื่อ ร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐสมัยพิเศษนะครับ สิบสองถึงสิบสาม โดยไทยนั้นยกความเป็นกลางอาเซียนและส่งเสริมบรรยากาศมิตรภาพ ดูข่าวหน้าหนึ่งนะครับ วิษณุบิ๊กตู่พร้อมประชุม อาเซียนสหรัฐครับ วิษณุแจงวาระแปดปีว่ายังไง ชี้กฎหมายเลือกตั้งยังเสร็จไม่ทันกรกฎา แต่ถ้าเอาจริงๆนะ นับเลยอ่ะเป็นนายกมากี่ปีละแปดปีก็คือแปดปี มันก็นานพอสมควรเกินไปแล้วนะครับ หมอระวีรับสงครามจบแล้วมติ กรรมาธิการให้ไลฟ์สดนับคะแนน เคาะสูตรปาร์ตี้ลิสต์ใช้ร้อยหาร สมคิดเชื้อคงเพื่อไทยระบุพรรคเล็กเหนื่อย พิเชษยันคุยเพื่อไทยไร้แผนล้มรัฐบาล พีรวิทย์ย้ำพรรคเล็กไม่แตกแถวนะครับ ดอกเตอร์เอ ดอกเตอร์เอ สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ เยี่ยมสมาคมตระกูลแซ่ชัชชาติไม่ยึดถือผลโพล เซียนมวยดัง <laughs> เซียนมวยดังหนุนอัศวินชูทางด่วนเมื่อคืน เมื่อคืนก็ศึกเพชรยินดีนะฮะมามอบกระเช้าให้ เสี่ยโบ๊ท เมื่อวานมวยสนุกมาก วิโรจน์จัดสองเวทีปราศัยใหญ่ชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการก้าวไกลปราศัยใหญ่ที่ไหนบ้าง วันที่สิบสี่พฤษภาคมที่อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินนะครับ อุ๊งอิ๊งหาเสียง สกนะครับสกเชียร์นั่งนายก กกต.ตั้งเป้าพัทยาใช้ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับนี่ก็คือรีวิวหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับแฟนรายการ เจอที่ไหนก็อุดหนุนข่าวสดนะครับ ขอบคุณข่าวสดมากครับและขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามชมครับผมชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ